มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตู้เย็นเครียดหนักกดดันจนนอนไม่หลับ โดนไฟต์บังคับ ต้องมาไทย ส่อโดนแบน สอง ปี โอลิมปิกเดือด วากัสฟาด สี่สิบสอง แต้ม ทีมเอเชียหายเกลี้ยง ทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลของชาวเวียดนามถึงกับเครียดนะคะ กับสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามล่าสุด ต้องเดินทางทำการแข่งขัน สนามที่สองที่ประเทศไทยซึ่งเป็นเจ้าภาพค่ะ ซึ่งหลังจากที่เดินทางมาถึงทางสื่อของเวียดนามก็ได้มีการออกมารายงานข่าวนะคะว่า ตู้เย็นรู้สึกกดดันอย่างหนัก หลังจากเดินทางมาถึงไทย มีการรายงานออกมาอย่างชัดเจนนะคะว่าเธอยังกังวลเกี่ยวกับถึงขั้นนอนไม่หลับนะคะ เธอไม่สามารถถอนตัวได้ด้วยเพราะว่าจากกฎหมายของเวียดนามที่ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ว่า ถ้าหากนักกีฬาขอถอนตัวจากทีมชาติโดยไม่มีเหตุจำเป็น นักกีฬาคนนั้นจะต้องโดนแบน สอง ปีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ